โตโน่ ภาคิน ณิชา ณัฏฐณิชา ควงคู่ดินเนอร์พร้อมหน้าทั้งครอบครัว รักนี้ฟุ้งฟิ้งอบอุ่นเต็มหัวใจ แฟนคลับใจชื้น โมเมนต์นี้ดีต่อใจ ต้องบอกว่าแม้สถานะจะยังไม่ชัดเจน แต่ความสัมพันธ์และการกระทำชัดเจนมาตลอดสำหรับคู่ของโตโน ภาคิน และณิชา ณัฏฐณิชา ที่ศึกษาดูใจกันมากว่า 4 ปีแล้ว แม้ช่วงหลังจะต่างคนต่างยุ่งจนไม่ได้เจอกัน แต่ก็มักจะมีโมเมนต์ความหวานมาให้แฟนคลับตามฟินอยู่เสมอ อย่างล่าสุดโตโน่และณิชา ก็เพิ่งควงคู่กันไปดินเนอร์กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว โดยมีคุณแม่ของทั้งคู่และน้องสาวของโตโน่ไปร่วมโต๊ะกันด้วย โดยคุณแม่โตโน่กับคุณแม่ของสาวณิชา ก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ลงในอินสตาแกรมด้วย เหมือนเป็นการการันตีความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่ายังหวานชื่นเหมือนเดิม งานนี้ทำเอาแฟนคลับใจชื้นกันเป็นแถว หลังไม่ได้เห็นทั้งคู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมาสักพักแล้ว แถมยังเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจที่โตโน่และณิชานั้น นั่งแอบอิงข้างกันและยิ้มแย้มแฮปปี้กันทั้งครอบครัว